เฮ้ยเหยื่อเดินมาแล้ว เฮ้ยหยุดนะนี่คือการปล้น ส่งของมีค่ามาเดี๋ยวนี้เร็ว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 
เดี๋ยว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 
เร็วเดี๋ยวนี้
ใจเย็นค่ะใจเย็น
เร็วเร็ว
หาอยู่หาอยู่ค่ะ
เห็นไหมเนี่ยสั่นหมดแล้วเนี่ย นี่กูสั่นนานนะ
นี่นี่ค่ะนี่ค่ะขาขาขา
อืมไหนดูสิ ของมีค่าของมีค่าบี้ นี่มันตะไคร้บ้า
ทิ้งแห้งจังเลยค่ะ
เอามานี่เอาเงินมาเร็วเร็วเร็วเงินเงินเงินอยู่ไหน
ไม่มีค่ะแม่ไปซื้อเลขหมดแล้วแม่ไปซื้อเลขหมดแล้วค่ะ
เงินเห็นไหมแก้มสั่นดิ๊ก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 กันเนี่ยเร็ว อืมจะว่าไปแล้วก็ อืม
อย่าเนียนแบบนั้นค่ะ
จะพูดไปพูดมาน้องเนี่ยก็น่ารักใช้ได้นะเนี่ยมาตามมานี่เร็ว
อย่ามาจับค่ะอย่ามาซูนเอ้ยไปไหน
รีบเดินมา
ไม่ไป ไม่ไปอ่ะโอ้ยอย่าไม่ไป
เร็ว โอ้ยอย่าขัดขืนนะ
ไม่ไม่
เร็วตามมานี่
ไม่ไปค่ะไม่ไป
พาขึ้นสวรรค์นี่ เฮ้ยวันนี้เรา